อรุณสวัสดิ์ครับ นางฟ้าทั้งหลาย เพราะว่านางฟ้าเขาต้องนอนชั้นสองนี่เนาะ ชั้นล่างเขาไม่นอนไปดูสิว้ายนางฟ้าเฮ้ยนี่นอนคู่เลยเหรอเนี่ย ตื่นแล้วนะครับคุณแหลมมีนางฟ้า อยู่ห้า เฮ้ยคุณเบิง คุณเบิง ไปล้างหน้าแปรงฟันลูกป่ะเดี๋ยวออกกำลังกายหลังจากที่เด็ก ล้างหน้าแปรงฟันแล้วนะครับคุณแหลมก็เรียกรวมกันนะครับเพื่อจะให้ ออกกำลังกายแต่วันแรกก็ยัง มียอดมนุษย์อยู่นะครับค่อนข้างเยอะ อ่ะเด็กๆครูแหลมไม่อยากได้ยอดมนุษย์ ครูแหลมอยากได้อัจฉริยะ นะครับพยายามอย่าเป็นยอดมนุษย์ นะครับขอคนที่เป็นอัจฉริยะดีกว่ามาแล้วอ่ะมาออกกำลังกายด้วยให้สังเกตดูที่คอเห็นไหมครับ ที่คอเห็นไหม เนี่ยแสดงว่าเขาโดนมาก่อน โดนหมาในกัดที่คอมาก่อนเห็นไหมครับ จึงทำให้ เขาไม่อยากเข้าไปอยู่ในป่าก็มาใกล้ๆคนที่สุดเพราะเขารู้สึกว่าถ้าอยู่ใกล้คนเนี่ยมันปลอดภัย นะครับก็เลยหากินเนี่ยคุยขยะอะไรไปเรื่อยนะครับแต่เขาก็กินตามธรรมชาติของเขา PM ก็
นับ1 ถึง 10 นะ
นำเด็กๆนะครับทุกคน
โอ้ยตั้งใจไว้
ฝึกออกกำลังกายนะครับ
เปลี่ยนข้างนับ เอียงเยอะๆให้คอตึงเลยนะครับไปข้างเดียวกับพี่เอ็มพอใจ เอาเงยขึ้น
อากาศดีมากเลยนะครับ
มือภาษาที่ท้ายทอยกดลงนะ
คุณพ่อคุณแม่ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างโลกใบนี้ ที่อาหารเช้าวันนี้ ขอขอบพระคุณ
เก่งมากเห็นไหมทำได้ นะครับ
กินได้เลยใช่ไหมคะ
เชิญครับข้าวต้มไม่พอข้าวต้ม กระดูกหมูนะครับ ใส่เห็ดหอมอร่อยมากอ่ะไปเติมน้ำลูกไป
ก็หนูไม่
เด็กๆต้องเรียนรู้นะครับ ที่จะช่วยเหลือตัวเองนะครับเสร็จก็มาล้างจาน แบบนี้นะครับ แล้วก็คว่ำวางไว้ตรงนี้นะครับทุกอย่างจัดเป็นระบบระเบียบเรียบร้อยลามาครับครูแหลมนะครับ กาแฟเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ และมีชุด เล็กนะครับติดมาด้วยนะครับตอนที่เด็กๆทานอาหารเช้าอยู่นะครับ นิดนึงนะครับคุณครู มีกาแฟนะครับเพื่อให้ชีวิตการกระตุ้นชีวิต ของเรานะครับ ให้เรามีแรงต่อสู้กับยอดมนุษย์ทั้งหลายนะครับ
พี่โก้มาเที่ยวคราวหลังเอาถ้ามี Wi-Fi
นี่นางฟ้าใช่ไหมเนี่ยโอ้โหล้างจานทุกอย่างเองก็เป็นนี่ไว้อย่างนี้ครับ ต่อมา จุ่มลงไปนี่เห็นไหมเห็นไหมน้องทำได้เห็นไหมครับ เก่งมาก
พี่
จุ่มลงไปนั่นแหละ ลูกพี่ครับ ลูกพี่ครับยังไม่หมดครับ
หน้าที่ของลูกพี่คือ หลังจากพูดแบบและตอนเช้าต้องเตือน
เตือนคุณแปมกินยา และที่ไม่ได้สั่งก็คือ อาบน้ำแปรงฟัน ตลอดเวลาล้างเอ้ย ลงไปให้หมดมันมีฟองอยู่เห็นไหม
ถูมือถูด้วย
เอาลงไปดิลงไปจุ่มลงไป แล้วทีละชิ้นเดินไป
มีคนล้างจานเพราะฉะนั้นลูกพี่สำคัญมาก ต้องเดินทำไม ช้าๆทุกคนไม่ตกหรอกลูก เพราะว่าทุกคนจะค่อยๆเดินคนที่จะตกน้ำก็คือคนที่กลัว โอ๊ยกลัวไม่กล้าเดินไม่กล้าเดินกลัวที่จะตกแต่เรายังไม่ทันได้เดินไปเลยเราก็เลยไม่รู้แต่ถ้าเราใช้สติระมัดระวังไม่โวยวายและเดินเงียบๆนะคะเราก็จะเดินผ่านมันไปได้ พอเดินเข้าไปเสร็จปุ๊บข้างในมันก็จะมีป้ายความรู้มีองค์ความรู้มากมายอยู่ในนั้น นะคะว่าทำไมไม้ถึงล้มนี่คือต้นอะไร แล้วในนั้นเด็กๆจะเจอตัวนึง มันเป็นตัวยาวๆ พอมันเห็นคนเดินมาหรืออะไรไปโดนมันมันก็จะม้วนกลายเป็นลูกกลมๆ
ไส้เดือน
ไม่ใช่กิ้งกือมันม้วนเป็นลูกบอลเลย
ตัวนี้ตัวกะปิ
ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไร
ตัว
กระสุนพระอินทร์
อ๋อ กิ้งกือกระสุนพระอินทร์
ใช่เคยเห็นไหม
ไม่เคย
เพราะฉะนั้นเวลาเดินต้องคอยสำรวจดู นะคะเดินเร็วก็ไม่ได้ความรู้เหมือนกันเดินให้มันผ่านไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเหนื่อยเปล่า นะคะเรามีถุงกันทากแล้วเราไม่ต้องกลัวทาก
นี้นะครับ 8:40 กว่านาทีนะครับเรากำลังไปเอา องค์ความรู้ที่ศูนย์ นักท่องเที่ยวนะครับเพื่อจะได้เรียนรู้ ว่าลักษณะป่าดงพญาเย็นหรือป่าเขาใหญ่ของเรามีลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง
บึ้งดังบึ้งทีเดียว
แม่ง
ครับ แต่ตัวเนี้ย คือเราเจ้าหน้าที่ไม่เสียชีวิตนะครับ เราไปช่วยไว้ทันนะครับ ก็เลยทำให้ตัวนั้นกระโดดหนีไปเหมือนกันตัวนี้ ครับ เพราะฉะนั้นเสือที่กัดคนในเขาใหญ่ตอนนี้ก็มี2ตัวนะครับ เดี๋ยวอันนี้กระทิงนะครับ กระทิงตัวนี้ก็ถูกล่า ที่เขาฟ้าผ่านะครับ เห็นว่ากระทิงโทนนี่จะใหญ่มากนะครับ ถ้าเราสังเกตดูบนเดินบนหินเนี่ยเราเริ่มเลือดช้างไม่ว่าละ หันมามองตรงนี้เลยนะครับ สังเกตว่ามันจะสูงแล้วก็ใหญ่มากนะครับจะมีอยู่ประมาณเกือบ10 จุดนะครับ แล้วแต่ละจุดเราจะหาคำตอบนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างครับ
นี่
อยากเดินหรือยัง
อยากแล้วครับ
อยากแล้วครับ
อันนี้เรามาดูข้อปฏิบัตินะครับ มีอะไรบ้าง ให้เดินในเส้นทาง ห้ามทิ้งขยะนะครับเหมือนจะบอกแล้ว
ลงบนพื้น
ห้ามส่งเสียงดัง แล้วก็ห้ามเก็บหาของป่านะครับ อันนี้ก็คือข้อปฏิบัติที่เรา ให้ไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานไปทีละ10นะครับ ไหวไหมไหวไหม
ไหวครับ
ไหวครับ
ไปช้าๆนะครับ
ไปต่อหลังให้เหมือนเดิม
ถ้าเราเร่งเป็นไงเพราะว่า
หัวพี่ไม่นั่ง
ใครนับ10ใครนับ10ใครนับ 10
แถวเล็กไปก่อน แถวสั้นไปก่อนนะมา
ไป
ให้คนเล็กไปก่อน
ไปลูกไปเอาเล็กกลางใหญ่ ตอนนี้ทุกคนกำลังเดินข้าม
โยกได้เลย
สะพานแขวนมา
โยกกัดโยกได้เลยเด้อ ว้าย
เฮ้ยทำดีๆ
พอมีมนุษย์ป้าเดินเข้ามาเนี่ยอย่าใช้แฟลช พอมนุษย์คุณแหลม มนุษย์เดินมาเสียงดังเนี่ยมันก็จะตกใจแล้วมันก็จะฉกเอาเพราะฉะนั้นเดินด้วยความสงบ อย่าเสียงดังค่อยๆไป
เดียวไม่น่ากลัว
ป่า
ไม่เป็นไร
เดินมาสิ
เห็นงูไหมเห็นไหม
เดี๋ยวข้างไหม
เก่ง
ไหนงู
ไม่กลัว
เราเห็น
เอาเดินมาลูก ครับ ตึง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 ชูคออยู่ เอ๊ะไปไหนหมดแล้วนะมันธรรมชาตินะครับนี่ไม้เพิ่งล้มนี่เร็วๆนี่เองนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อวานนี้เหรอใช่ไหมคุณลุงบอกเมื่อวานใช่ไหมเนี่ยมันยังสดอยู่นะครับ ฮะ อ๋อเหรอล้มเมื่อเช้านี้
โอ้โห เจอรายแรกแล้วครับก็อยู่บนรองเท้า
อันนี้ก็คือป่ารุ่น2นะครับ เพราะว่าป่ารุ่นแรกเราโดนทำลายไปก่อนนะครับ
ทำไมอะ
คือในสมัยก่อนนี้อาจจะมีพวกมนุษย์เข้ามานะครับ แล้วก็ถากถางเพื่อที่จะทำมาหากินครับ เป็นแหล่งทำมาหากินเช่นไร่เกษตรพวกนี้นะครับ พอเขาอพยพลงไปอยู่ด้านล่างก็ปล่อยเป็นทุ่งหญ้าไว้นะครับ แล้วจากนั้นพวกป่ามันก็เริ่มฟื้นฟูตัวขึ้นมานะครับ สังเกตไม้ที่ขึ้นนำมันก็จะเป็นพวกติ้วพวกทะโลพวกเอ็นอาร์พวกนี้ก็จะ
ฮัลโหล
ไม้เนื้อแข็งไม้ที่ทนอากาศแรงได้ดีนะครับ ก็จะขึ้นมาก่อนนะครับ มันก็จะเริ่มขึ้นเป็นหลายๆต้นเนี่ยพวกนี้อากาศพอเหมาะมันก็จะค่อยๆงอกรากลงสู่ข้างล่างใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะอาศัยต้นอื่นขึ้นนะครับ
อ๋อ เข้าใจละ
และการที่มันแย่งน้ำแย่งอากาศแย่งแสงแดดทุกวันก็เลยทำให้ต้นที่มันเกาะนี่ตายไปก็เลยทำให้เป็นตะขาบตอนนี้นะครับแต่ที่ได้เป็นนักบุญเพราะว่าต้นนี้เวลาออกลูกมาก็จะเป็น แหล่งอาหารหรือว่าแหล่งซูเปอร์มาร์เก็ตของสัตว์ป่าก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นลิงชะนีนกเงือกนะครับกระรอกพวกนี้นะครับก็มากินกันนะครับพอลงมาถึงพื้นล่างมันก็เป็นพวกเก้งกวางได้กินต่อนะครับเห็นไหมครับมีประโยชน์มากมายนะครับนอกจากนั้นบนต้นไม้ก็ยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์นะครับที่อาศัยอยู่บนเรือนยอดก็ได้นะครับ
อุ้ยต้นนี้ต้นใหญ่ยัง
อันนี้ต้นไทรครับต้นเดียวกัน ที่เห็นมันเนี้ยนะครับเขาเรียกว่าเหมือนรากอากาศนะครับ
ห้ามเก็บ
เห็นไหมต้นไทรย่อยง่ายฮะ พวกเนี้ยเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับเวลาล้มเนี่ยแป๊บเดียวก็ย่อยสลายละ
หันหน้ามาก่อนแล้ว
ใครน้ำหนักเกินเข้าไม่ได้
ไม่ต้องกลัวลูกเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเราไปเพื่อเรียนรู้นะครับเห็นไหม
ประตูทะลุมิติ
เห็นไหม มากับคุณพ่อคุณแม่ไม่มีโอกาส ได้เรียนรู้แบบนี้นะครับเนี่ยคุณลุงใจดีอธิบายตลอดเวลาเลยเห็นไหมครับ
ถ้าตัวใหญ่เข้าไม่ได้นะ มีใครต้องลดน้ำหนักไหม
<laughs>
ไหมครับ
มาอีกตัวแล้ว
พี่หัวใจวันนี้นะ ต้นไปแล้ว
เอาไปเอา
ซ้ายไว้
ชิดซ้ายสะพานมันเอียงลูก ไปแล้วครับไปแล้วครับ ชิดซ้ายไว้
อะไรสีส้มๆก็ไม่รู้มาเกาะอยู่เนี่ย โอ้ไม่
ช้าๆ เอาศิลปะแหลมคม อ่ะไปลูกเดี๋ยวเราไปต่อหนองผักชีครับแล้ว พร้อม
1 2 3
พนมมือไว้พนมมือไว้
ใครมองไม่เห็นก็เรื่องของมัน 1 2
แล้วพูดพร้อมครูแหลมนะครับ ขอขอบพระคุณ คุณลุงมากๆครับ
คุณลุงมากมาก
ที่เมตตากับพวกเด็กๆทุกคน
ที่เมตตากับพวกเด็กๆ
วันนี้ได้รับความรู้มาก
วันนี้ได้รับความรู้มาก
และเพลิดเพลินมาก
เพลิดเพลินมาก
เราขอสัญญาว่า
เราขอสัญญาว่า
เราจะดูแลรักษา
เราจะดูแลรักษา
ผืนป่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ไว้
ป่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ไว้
ตราบชั่วนิจนิรันดร
ตราบชั่วนิ
ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ไหนอะทางเดินเท้าอะไหน
ใครยังไม่มั่นใจเปิด